สวัสดีครับเทรนเนอร์เบคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ V Fitness สาขา Vie Hotel นะครับ ซึ่งเป็น fitness หนึ่งเดียวที่อยู่ใจกลางเมืองนะครับสำหรับท่านสมาชิกที่กำลังมองหา fitness ออกกำลังกายที่มีความเป็น private ผมแนะนำสาขานี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศคลับข้างล่างกันนะครับ จุดไฮไลท์สำคัญของสาขานี้คือสระว่ายน้ำของโรงแรม Vie Hotel ซึ่งสมาชิกสามารถใช้บริการในส่วนนี้ได้เช่นกันครับ การเดินทางก็สะดวกนะครับสำหรับใครที่อยากจะเดินทางมาที่นี่สามารถเดินทางได้ด้วย BTS ลงมาที่สาขาราชเทวี ท่านใดนะครับที่กำลังมองหาสถานออกกำลังกายย่านใจกลางเมือง ผมแนะนำที่นี่เลย วี Fitness สาขา Vie Hotel สวัสดีครับ